ครับได้เลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบ Automate Income นะครับผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ พี่ตะนะครับพลวีนะครับ ท่านมีประสบการณ์สูงมากนะครับทางด้านการ ผจญภัยนะครับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ adventure เนี่ยพี่ต้องยกให้พี่ตะเลยนะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นประสบการณ์ตรงนี้นะครับพี่ตะกำลังที่จะสร้างแบรนด์นะครับชื่อว่า Advenpreneur นะครับซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะครับตรงนี้เป็นการปฏิวัติวงการเลยผมผมผมเห็น ความคิดที่เฉียบคมมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เข้าไปผจญภัยเนี่ย เขาสามารถที่จะทำเงินได้นะนะครับจากประสบการณ์ของเขาเองนะครับเพราะแต่ละคนมีประสบการณ์ที่หลากหลายกันนะครับแล้วก็ประสบการณ์นี้นะครับพี่ตาก็จะ ทำหน้าที่ในการที่จะถ่ายประสบการณ์นี้ทำยังไงให้เกิดหน่วยธุรกิจขึ้นมาตรงนั้นขึ้นมาได้นะครับผมผมรบกวนพี่ตาช่วยแชร์ ไอเดียตรงนี้ให้เห็นภาพ ชัดเจนหน่อยครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมตะพลวีนะครับก็เป็น ผู้ก่อตั้งและแอดมิน เว็บไซต์ advenpreneur ดอท คอม นะครับก็ Advenpreneur ก็ย่อมาจากคำว่า adventure ครับ Entrepreneur ก็คือผู้ประกอบการนักผจญภัยก็คือเราคอนเซ็ปต์ของเราก็คือการสร้างเงินสร้างตัวตนจาก การผจญภัยบนโลกธุรกิจออนไลน์ก็คือสร้าง Digital Assets นะครับ โดยพื้นฐานแล้วผม เป็น ทำงานเป็นระดับผู้จัดการระดับหัวหน้างานของทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนนะครับแต่ทีนี้มันก็เรื่องของรายได้ที่มันมันคงที่นะครับเราก็คิดถึง เรื่องของ passive income คือรายได้ที่จะเข้ามาโดยที่เราไม่ไม่ต้อง ละทิ้งสิ่งที่เรารักคืองานประจำเนี่ยนะครับเราใช้เวลาว่างในการทำงานแล้วก็สามารถออกไปท่องเที่ยวผจญภัยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาเป็นช่างฝีมือเป็นคนที่มีความรักความหลงใหลในในงานที่ตัวเองถนัดแล้วก็ทำเนี่ยนะครับเราสามารถ ควบคู่หารายได้ควบคู่ไปกับงานประจำได้นะครับเพียงสละเวลาวันละนิดนะครับโดยเฉพาะคนที่ เป็นผู้ประกอบการอยากเป็นผู้ประกอบการ จากงานที่เรารักด้านการผจญภัยการพักผ่อนการ ไม่ว่าการตกปลาการแคมปิ้งนะครับการเอาชีวิตรอดนะครับหรือการทักษะการเล่นกีฬาต่างๆที่ทุกท่านมีเนี่ย ก็นำมาเปลี่ยนเป็นรายได้ได้ครับเราสามารถท่องเที่ยวผจญภัยแล้วก็มีรายได้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำงาน ได้นะครับ ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจ้ะเพราะว่าตอนช่วงนี้เนี่ยมันมีโควิดนะครับหลายๆคนเนี่ยกำลังเดือดร้อนรายได้หดหายไปเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ละคนเขามีประสบการณ์ที่สะสมมาใช่ไหมครับเขาสามารถที่จะแปลประสบการณ์นั้นเนี่ยให้เป็นธุรกิจของเขายกขึ้นออนไลน์ได้นะครับแล้วก็พี่ตาสามารถที่จะ ถ่ายประสบการณ์ของพี่ต้าในการปั้นตัวธุรกิจตรงนี้เกิดขึ้นได้ทำให้เกิดเงินขึ้นมามันเป็น digital brand เลยนะครับและตรงนี้แหละคือสิ่งที่อนาคตกำลังจะไปนะครับยอดเยี่ยมเลยครับพี่ตาที่เราสร้างในระบบ Automate Income เนี่ยนะครับมันมีสองเส้นทางเส้นทางที่หนึ่งก็คือ Advenpreneur ถูกไหมครับในประเทศไทย เส้นทางที่สองก็คือพี่มีอีก ตัวแบรนด์หนึ่ง Fit Guy ของต่างประเทศที่เราฟอร์มขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางการ เงินที่จะเข้ามาจากธุรกิจสองส่วนนะครับมันก็จะเข้ามาทั้งต่างประเทศและในประเทศผสมผสานกันถูกไหมครับแล้วก็รู้สึกพี่ตาจะได้ สัมผัสเงิน ยู เอส ดอลลาร์ไปบ้างแล้วใช่ไหมครับได้ ตรงส่วนนั้นไปบ้างแล้วได้ได้แชร์ประสบการณ์หน่อยไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างมีความรู้สึกยังไงพอเซตระบบ system อย่างนี้มีความเป็นไปได้ไหมครับในการที่จะเดินหน้าแล้ว
ก็ สำหรับระบบ การสร้างรายได้นะครับก็อย่างในประเทศก็มี Advenpreneur นะครับต่างประเทศก็จะเป็น FitGuy นะ .co นะครับก็คือ เรา จะมีรายได้สองทางคือจากจากในประเทศและต่างประเทศเนี่ยก็เราเจาะตลาดด้านสุขภาพนะครับนะครับก็ซึ่งเป็นตลาดที่มีคนสนใจสูงไม่ว่าการลดน้ำหนักการดูแลร่างกายการเล่นโยคะการดูแลสุขภาพองค์รวมนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ที่คนทั่วโลกนะครับสนใจนั้น เราไม่ได้ขายเป็น physical product เราเป็น info product นะครับซึ่งซึ่ง
อ่า
ขายง่ายนะครับแล้วก็ได้กำไรดีก็ ผมไม่เคยทำรายได้จาก digital product ในต่างประเทศมาก่อนนะครับเมื่อเข้าระบบนี้นะครับ fitguy dot co นี่ก็สามารถที่จะ ทำรายได้เริ่มต้นได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนี่ก็ก็น่าที่จะ ถ้าคุณ เคยผิดหวังจาก ธุรกิจอื่นมาก่อนนะครับก็เป็นเป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรง่ายแต่ว่าต้องศึกษาต้อง ต้องต้องลงมือทำนะครับอย่างมีวินัยครับผม
โอ้ยอดเยี่ยมเลยพี่แสดงว่าตอนนี้เนี่ยก็คือพี่เห็นแนวทางแล้วระบบมันสามารถที่จะเชื่อมกันทั้งสองส่วนนะครับแล้วก็สร้างหน่วยธุรกิจเป็น digital base จริงๆได้นะครับแล้วก็เม็ดเงินได้ได้เกิดขึ้นจริงๆได้สัมผัสจริงๆแล้วนะครับและตรงตรงนี้นะครับหาก น้องๆนะครับพี่ที่สนใจนะครับ เข้ามาเซตระบบการผจญภัยตรงนี้ Advenpreneur นะครับพี่ตะจะแนะนำเขายังไงได้บ้างครับสำหรับคนใหม่ๆเนาะที่ยังไม่มีประสบการณ์เลยนะครับครับผม
ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับถ้าคุณเป็น เป็น นัก ประกอบการนักผจญภัยนะครับที่อยากมีรายได้โดยอัตโนมัติแล้วก็สามารถ เดินทางท่องเที่ยวไปได้ทั่วโลกนะครับก็ยังมี รายได้อยู่นะครับเข้ามาเรียนรู้ได้ที่ ไลน์ at Advenpreneur แล้วก็ทางเว็บไซต์ advenpreneur dot com นะครับหรือหรือติดต่อผ่านทาง
อ่ายอด
ต้นพิทักษ์ เอ ไอ ก็ได้นะครับก็ก็ยินดีครับ
อ่าครับ เดี๋ยวผมจะเอ่อเอ่อลิงก์นะครับเอ่อน้องๆสามารถเข้ามาทักที่ ไลน์ at Advenpreneur ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่พี่ต้ามีวิธีการนะครับในการที่จะเซตระบบนะครับเบื้องต้นสามสิบวันเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างแน่นอนจากประสบการณ์ที่เรามีใช่ไหมครับพี่ต้าในการที่จะไปท่องเที่ยวมาแล้วเมื่อก่อนเนี่ยทำยังไงให้มันเกิดเป็นตัว digital asset ขึ้นมาให้ได้และก็สร้างแบรนด์ดิจิตอลของน้องๆขึ้นมาเพื่อให้เกิดเม็ดเงินในช่วงวิกฤตอย่างเงี้ยนะครับเราทำได้นะครับและมั่นใจมากๆเลยนะครับพี่ตาตั้งเป้าหมายไว้ที่ ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับจากดูโครงสร้างแล้วพี่ตา แชร์ประสบการณ์หน่อยคิดว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ในในยุคนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องโควิดเนี่ยที่ที่เข้ามาเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับให้ คือการออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างจะยากละแล้วก็ใช้เรื่องของการ รักษาระยะห่างการเก็บตัวที่บ้านเนี่ยมามาศึกษาความรู้เพิ่มเติมผมว่าไม่น่าจะไกล นะครับในในสิ่งที่ที่เรา เอ่อ ตั้งเป้าหมายไว้นะครับอยู่ นั้น ก็อยากจะอยากจะให้ทุกคนเข้ามาศึกษาก่อนนะครับมาศึกษามาแนะนำมาฟังคำแนะนำนะครับเพื่อที่จะสร้างระบบการผลิตเงินอัตโนมัติให้ให้ทุกคนนะครับก็ เราสามารถใช้ความรู้เนี่ยไปไปปรับกับระบบการทำงานของของอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง จะโฟกัส ในเรื่องนี้เพราะผมมองแล้วทุกคน มีคุณค่าในตัวเองสามารถนำความรู้นะครับที่เรารักและหลงไหลนะครับมาผลิตเป็น product หรือเป็นคอร์สออนไลน์ต่างๆเป็นอีบุ๊กอะไรต่างๆที่สร้างแบรนด์สร้างตัวตนของเราได้ครับผม
โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับพี่ตานั่นก็หมายความว่า จุดแข็งของเขาที่เขามีอยู่ใช่ไหมครับเรากำลังจะเปลี่ยนตรงนั้นให้มันเป็นตัว asset ที่ทำเงินนะครับเป็น digital product ขึ้นมานะครับและไม่จำเป็นต้องไปเอาสินค้ามาสต็อกมาขายกันนะครับหรือออกไป ทำธุรกิจแบบเดิมๆซึ่งมันเสี่ยงกับเรื่องโควิดมันเสี่ยงกับการลงทุนเยอะแล้วก็ต้นทุนที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นอีกทางเลือกนะนะครับในการที่จะทำให้คนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับและมีประสบการณ์การท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เซตระบบยังไงให้ถูกต้องนะครับพี่ต้ามีแนวทางตรงนั้นนะครับแล้วแท็กเข้ามาที่ ไลน์ at Advenpreneur นะครับเดี๋ยวพี่ตาก็จะให้ความรู้ตรงนั้นว่าเซตระบบกันยังไงล่ะหนึ่ง สอง สามนะครับเป็น step เป็นขั้นตอนเลยนะครับ ครับพี่ตามีอะไรฝากถึงน้องๆไหมครับคนที่เจอปัญหาโควิดอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็บางบางท่านนะครับจุดถึงจุดที่ บางบางครั้งเนี่ยงานก็อาจจะหายไปนะครับแล้วก็โอกาสก็จะน้อยลงนะครับมีแนวคิดยังไงไหมครับพี่ตาบอกน้องๆหน่อยครับ
ก็ ตอนนี้เรา ใช้เส้นทางทางโซเชียลมีเดียให้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับในการลงทุนที่ต่ำนะครับเรา เรามีความรู้ความสามารถเนี่ยเราไม่ต้องอาจจะเป็นเซเลบหรือเป็นอะไรเราแค่เป็น micro influencer หรือ เค โอ แอล ก็ได้นะครับในในการเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิดนะครับให้ความรู้นะครับเราให้ก่อนให้ความรู้กับกับผู้คนก่อนแล้วผู้คนก็จะรักเราแล้วก็จะเชื่อถือแล้วก็จะ เข้ามา ร่วมธุรกิจกับเราก็ก็เป็นยุทธวิธีที่ น่าที่จะ คือ happy ทั้งทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนะครับก็ win-win ทั้งสองฝ่ายก็ฝากไว้นะครับว่าถ้า ใครสนใจนะครับก็ add ไลน์มาคุยกันได้ที่ Advenpreneur ไลน์ แอดนะครับครับผม
ใช่พี่ตามีทั้งรายละเอียดเรื่องประสบการณ์ที่มากนะครับแล้วก็ข้อคิดอย่างนี้นะครับในการที่จะทำให้น้องๆเนี่ยปรับสภาวะจากที่เจอวิกฤตเนี่ยแล้วก็ทะลุวิกฤตตัวนั้น ด้วยกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งดีๆนะครับที่ ผม ผมก็มีความคิดเห็นว่าช่วยสังคมได้อีกเยอะเลยครับพี่ตาตรงนี้นะครับในการที่จะแปลงวิกฤตของประเทศตอนนี้นะครับแล้วให้เป็นโอกาสแล้วก็ให้คนที่ชอบทางด้านการท่องเที่ยวนะครับทำเงินขึ้นมาให้ได้นะครับครับวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่ตะมากนะครับในการที่จะมาแชร์แบ่งปันกันนะครับแล้วก็น้องๆคนไหนที่สนใจทักเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวพี่ตะจะช่วยนะครับที่ ไลน์ แอด Advenpreneur นะครับต้องขอบคุณพี่ตะมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ